ทุกคนเราจะมากิน เราจะมากินอันนี้กันค่ะ เห็ดแตรเหลืองค่ะเพื่อนๆ เห็ดแตรเหลืองนาเบะซุปซุปญี่ปุ่น เดี๋ยวขอติดกิฟไปนะ เดี๋ยวเราจะมากินซุป อืม อืมซุปเขาแซ่บอยู่นะ คล้ายหม่าล่านิดๆ <laughs> อันนี้คือเห็ด เห็ดแตรขาเหลืองนะคะ เขามีความกรอบๆกรึบๆแซ่บ ช่วงนี้กำลังอยู่ในเทศกาลเห็ดกำลังอินกับการกินเห็ด อืม อืมแซ่บ อ่า สดหอนๆทุกคนช่วงนี้กำลังเข้าหน้าหนาว หน้าออทัมนะคะ มากินกัน อืม โอ้ยแซ่บ รสชาติดีอยู่นะทุกคน อืม Japanese Japanese นาเบะซุป ใส่ซุปเข้าไปอีกก็ได้นะ น้ำเขาเป็นแบบนี้นะทุกคน เผ็ดนิดๆ ออกแนวคล้ายๆหมาล่านิดหน่อยแต่ไม่ได้เผ็ดรุนแรงนะ เผ็ดกำลังแซ่บ ลุงใส่อันนี้พร้อม ใส่มีทบอลเป็นเนื้อหมู เห็ดแต่ขาเหลืองก็กรอบ แซ่บมากเลยอ่ะ ลุงมากินเส้น อืม ใส่ไข่ไปด้วยนะ แต่ไข่เหลืองมันจับกันเป็นก้อนแบบนี้ อืม ไข่อร่อยมากเลยอ่ะ <laughs> โอ้ย สดน้ำมีแฮงมีแฮง อืม ฮ่า เห็ดแต่กรึบๆดีดี อืม ลูกชิ้นหมู โอ้ยแซ่บ หน้าเห็ดก็จะกินเห็ดเยอะหน่อยนะคะ กำลังแซ่บ อืม โอ้ชื่นใจ รสชาติเขาจะออกแบบเผ็ดๆ มีความคล้ายหม่าล่านิดนึง แต่ว่าได้เผ็ดถึงขนาดแบบเผ็ดรุนแรง เผ็ดกำลังดีใช่ไหมคะ อืม อ่า สดเข้าไปแบบมีแห้งมากเลย เห็ดแต่ขาเหลืองทำได้หลายเมนูนะคะ มีแต่คนถามลุงว่าเห็ดพวกนี้เอาไปทำอะไรกินเนาะ ลุงก็ไปเฮ็ดแหนม เอาไปเฮ็ดแกง เอาไปเฮ็ดแบบ แบบจังเสียค่ะ แล้วแต่คนชอบอ่ะ กินได้เบิดเด้อค่ะ